กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 สิงหา64 นะครับน้าอ้วนนะครับ น้าอ้วนนะครับ หวยไทยนะครับ ให้มานะครับให้หลัก 9 นะครับ 94 93 92 91 94 93 92 91 ลองให้หลัก 0 นะครับ 05 04 03 02 05 04 03 02 3 ตัวนะอ้วนให้มานะครับ 294 293 604 303 294 293 604 303 นะครับน้าอ้วนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่ 16 สิงหา64 นะครับ หนุ่มโคราชบ้านเองไม่เกรงใจกันนะครับ หนุ่มโคราชนะครับ เลขเด่นนะครับ ให้หลัก 6 หลัก 8 หลัก 6 หลัก 8 ให้หลัก 6 หลัก 8 มา 1 ตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หนุ่มโคราช ไม่เกรงใจกันนะครับ หนุ่มโคราชนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ไปตามมาต่อยาวๆเลยนะครับงวดวันที่ 16 สิงหา64 นะครับ 10 บนนะครับ หลักร้อย หน่วยนะครับ หลักร้อยนะครับให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 1 ให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 1 หลักหน่วยนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 2 หลัก 8 หลัก 7 หลัก 6 หลัก 5 หลัก 4 หลัก 3 นะครับ 10 บนนะครับ หลัก 1 นะครับ 19 18 17 16 15 14 13 นะครับ หลัก 2 นะครับ 29 28 29 26 24 23 หลัก 3 นะครับ 39 38 37 36 35 33 หลัก 4 นะครับ 49 48 47 46 44 43 หลัก 5 นะครับ 51 58 57 56 55 54 53 นะครับ หลัก 6 นะครับ 69 68 67 65 64 63 นะครับ หลัก 7 นะครับ 79 78 77 75 74 73 หลัก 8 นะครับ 89 88 87 86 85 84 83 นะครับ หลัก 9 นะครับ 99 98 97 96 95 94 93 นะครับ หลัก 0 นะครับ 09 08 07 06 05 04 03 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 10 บนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีตังใช้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับงวดนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ